สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ร้าน แซ่บซีสะเดิด
ร้านอะไร
ร้านแซ่บสะเดิด
อ่า ร้านยำแห่งหนึ่ง <laughs> นั่นแหละค่ะ
ร้านแซ่บสะเดิดค่ะ
ค่ะ มากับ
ดูแบบนี้
อ่า
ร้านเป็นแบบนี้
สวัสดีคุณเมย์ เฮ้สวัสดีคุณเม้น และสวัสดีดิฉันที่เป็นตากล้องในวันนี้ สับกัน ระหว่างรอยำทุกคนก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์กันนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องสงสัยว่าหุ่นแบบนี้ได้มายังไง เพราะว่ากินเยอะ <laughs>
ชอบพูดเล่นนะคะ
ไม่ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ตอนเย็นเราก็จะมีกิจกรรมกัน
ถึงตัวจริงจะอ้วนแต่ในรูปก็ไม่ได้อ้วนนะคะ
นิ่ง <laughs> ไปดูในรูปเอานะคะ จะ ทุกคลิปเราจะ บอกบอกอยู่ว่าเฟซอะไร ไอจีอะไรไปค้นดูเอา และนี่นะคะ ก็ต้องกว่าจะได้กินนะคะ นี่ค่ะกว่าจะได้กิน
ออโต้เบอร์
ก็ต้องมีคนถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายกันลงไปจ้า
นักข่าวลงอีกแล้วค่ะวันนี้
นักข่าวนะคะ ทั้งนั้นเลย เพื่อนเพื่อนที่รอกินนะคะ
เดลินิวหน้าหนึ่งนะคะ
และดิฉัน กินได้หรือยังคะ อ๋อลุยได้แล้ว
อร่อยมาก
ทุกคน ลูกค้าเราสั่งยำมา อันนั้นเป็นยำอะไรนะ
ยำหมูกรอบ ยำหมูยอ ยำปลาหมึก
อ๋อ อันนี้ก็ไก่
ยำไก่อ้าวไม่ใช่
<laughs> ไก่ทอด เฮ้ยทุกคนอร่อยมากจริง
ไก่กันนะคะ อืมอร่อย รอเล่นว่าได้กิน กรอบค่ะกรอบนอกนุ่มในไก่ไม่มีกระดูกเลยค่ะ การมันไม่เห็น
มาดูกากซากอยู่หัวคนหรอ
ถามมิ้นบ้างค่ะ
มีรีวิว
ส่งเก่ง
หิว กินค่ะ
หิวกิน
รีวิว
มินให้สองคำหิวกิน
คน มันต้องแบบนี้
นั่นเดี๋ยวเอาเสือ
จักโต
สิบ
พ่อเหรอ
แล้วโต
น้ำลายแตก
ไปค่ะ
สปอนเซอร์ต้องเขาแล้วเดี๋ยวนี้ไปกินร้านหมองแล้ว
เป็นหูเลี้ยง
หมดแล้วจ้า
เจ็ดสิบเล่นบอกเออเจ็ดสิบอันนี้เจ็ดสิบ